สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแมว คุณครูฟิลแล้วก็คุณครูอิ๋วค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ หนูน้อยนักสัมผัส วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เด็กๆ เด็กๆจะได้มาเรียนรู้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ว่ามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะเด็กๆ อันที่หนึ่งก็คือดวงตา เด็กๆทราบไหมคะ ว่าตาของเรามีกี่ข้าง เก่งมากค่ะ มีสองข้าง เอาไว้สำหรับมองสิ่งต่างๆ แล้วอย่าเอามือไปขยี้ดวงตานะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ หู มีสองข้างเหมือนกันค่ะเด็กๆ หูของเรามีไว้รับฟัง เด็กๆ อย่าลืมรับฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่ เสียงคุณครูด้วยนะคะ ต่อมาจมูกของเรา มีไว้ทำอะไรใครทราบบ้าง จมูกนะคะมีไว้ดมกลิ่น กลิ่นหอม กลิ่นเหม็นนะคะ ส่วนลิ้นของเรามีไว้อะไรใครทราบบ้าง เอาไว้สัมผัสรสชาติค่ะเด็กๆ รสชาติที่เปรี้ยว เค็ม หวานนะคะ ใช้ลิ้นของเราเลย และอันสุดท้ายค่ะเด็กๆ มือค่ะ มือเรามีสองมือเอาไว้ทำอะไรใครทราบบ้าง มือของเรานะคะ มีสองข้างเอาไว้จับ เอาไว้ทำงานช่วยคุณแม่ ที่สำคัญ เอาไว้เขียนหนังสือด้วยนะคะเด็กๆ เอาไว้สำหรับพนมมือสวัสดีค่ะ คุณครูคุณแม่ด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆไปเจอกับคุณอิ๋วนะคะว่าคุณอิ๋วมีอะไรจะมาพูดกับเด็กๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ